เอาอยู่ไหน
ลองมองดีๆ
เอาหาดีๆสิอยู่ตรงไหน
มองดีๆ
อยู่หลังกระบะมีรถหรือเปล่า
เอาเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
ป้องพี่แมวอยู่บนกระบะแน่
ไหนไม่เห็นมีเลย ยังไม่มี
น้องต้องไปปีนตรงนู้น
อันนั้นเดินไปทางนู้นอ่ะเดินไปทางนู้น
น้องจะเห็น
เดินไปตรงสูงสูง
เห็นนะ ป้องพี่แมว สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเรานะคะก็จะมาเล่นซ่อนแอบซึ่งเราจะเล่นซ่อนแอบในซอยทั้งหมดนะคะดูสิ
จะเล่นอยู่ในบริเวณบ้านเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็
แล้ววันนี้มีใครบ้าง
มี
มี
น้องมุกพี่หมิวพี่เน่น้องโฟ
มุกพี่หมิวพี่เน่แล้วก็น้องโฟ
น้องโฟโฟน้องโฟแอบได้เหรอครับ
แอบได้ไหม
แอบได้ไหมลูก
ไม่ได้
แอบไม่ได้
แต่ถ้าแอบได้อยู่กับพี่เน่ได้ไหม
แล้วจะแอบกับใครหนูจะแอบกับใครลูก
แอบได้อยู่
อยู่พี่
แอบอยู่กับพี่หมิว
อยู่กับพี่เน่โอเค
พี่เน่
ห้ามบอกใครกติกาห้ามบอกใช่ไหมห้ามบอก
กติกาของเราคือจะนับ1ถึงเท่าไหร่ดี
ห้าม 30
30
1ถึง30นะคะแล้วก็เดี๋ยวใครจะอาสาเป็นก่อน
ต้องอ่านน้อยออกต้องอ่านน้อยออก
น้องมุก
น้องมุกจะอาสาเป็นก่อนนั้นไปเดี๋ยวน้องมุกจะไปนับ
น้องมุกเป็นก่อน น้องมุกนะอยู่กับคุณแม่นะ
โอเคนั้นเดี๋ยวพี่มิวนะคะพี่เน่แล้วก็น้องโฟจะไปแอบนะ
แล้วเรามีคนหนึ่งน้องมิ
อ๋อมีน้องมินนี่ด้วยมาน้องมุกนับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
นับช้าๆสิลูก
15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
ไปไหนกันหมดแล้วไปไหน ตะโกนบอกว่าหาแล้วนะ
หาแล้วนะ
อีกทีนึง
หาแล้วนะทุกคน
ไปค่อยๆเดิน
เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่อ่ะ
ไป
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่ตรงเนี้ยฮะ
ค่อยๆไปไหนไปไหนไปไหน
บ้องพี่แม่
เจอแล้วสองคนนะคะพี่เน่กับน้องโฟนะอยู่ตรงนั้นนะคะไปเดี๋ยวเราจะไปตามหาพี่หมิวกันต่อโอ้ยแอบไม่เนียนเลยอะไป หาพี่หมิว
โกมาล้างโกห้ามบอก เปีย
ไปน้องโฟจะไปช่วยพี่มุกหาไป
โกไปค้นหา
เราต้องห้ามบอก
ไม่ใช่อยู่ตรงนี้แน่เลย
อยู่ไหนอยู่ไหนเอา อันนี้เราเดินอยู่บริเวณรอบบ้านเอาพี่หมิวมันหนีไปตรงไหนเนี่ยดูสิโฟโฟไปดูสิลูก
อ้าวผีจูออนนะ
ว้าวมีการขู่ ไปหลบอยู่บ้านย่าหรือเปล่า
หลังบ้าน
จะมีไหม
ตัวระวังตกน้ำนะ
โฟโฟระวังตกนะครับนี่นะครับโฟโฟก็มานะพี่เน่เดินตามหลังมาอยู่นี่นะ <laughs> เอา
เสียงหัวเราะอะไรบ้างเมื่อกี้
ไม่เห็นได้ยินเลย
เนี้ยแล้วเสียงพี่เน่
ไหน อ่ะ ดูสิ จะโดนแปะก่อนหรือเปล่าเนี่ย
ห้ามแบะก่อน
โอ้ยครับ เดี๋ยวโฟเฟอร์เดินชนอะไรลูก
เจ็บปะ
ตรงไปเลยตรงไปเลย
เจอไหม ไม่เจออ่ะเราจะไปวนหลังบ้านได้เหรอ
น้อง
เราเจอไหม
ไปทางนี้
อ่ะเราจะออกข้างนอกอ่ะโฟเฟอร์มาเร็วลูกเดินไป
อุ้ย
ไปเร็วเดี๋ยวเราจะแอบกันอีกรอบนึง เดินได้ดีเอาก้มก้มก้มพี่หมิวไปไหนเนี่ย
หาแม่นะ
หาพี่หมิวไม่เจอเลยอ่ะ
หาหนูไม่เจออะขี่นะ
ถ้าหาไม่เจอต้องตะโกนนะบอกว่ายอมแล้ว อ่ะไปดูดิอยู่ในบ้านย่าเปล่า หรือว่าอยู่บ้านเรา หาพี่หมิวไม่เจอ ทำไงอ่ะ
ลุงม่อนเห็นพี่หมิวปะ
อ้าวมีถามเลยเหรอห้ามถาม อ๋อห้ามถาม อ้าว
พี่หาย
อยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะ อ้าว เอาอยู่ไหน
ลองมองดีๆ
เอาหาดีๆสิอยู่ตรงไหน
มองดีๆ
อยู่หลังกระบะที่รถหรือเปล่า
อ้าว เอาเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
ป้องพี่เหมียวอยู่บนกระบะแน่
ไหนไม่เห็นมีเลย ยังไม่มี
น้องต้องไปปีนตรงนู้น
อันนั้นเดินไปทางนู้นอ่ะเดินไปทางนู้น
น้องก็เห็น
เดินไปตรงสูงสูง
เป็นนะ ป้องพี่เหมียว
พี่หมิวอยู่ใต้นู้นนะ โอเคเจอแล้ว
ใครเจอก่อน
ทั้งหมดก็เจอหมดทุกคนแล้วนะคะและทีนี้
น้อง
น้องเจอแล้วไง
ไม่เล่นแล้วค่ะ
น้องไม่เล่นแล้วโอเคมาเกมที่สองค่ะแล้วตอนนี้นะคะเกมแรกก็จบไปแล้วนะคะน้องมุกก็หาครบแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
และ
นั้นตาที่สองเดี๋ยวใครจะมาเป็นคนหาเดี๋ยวเรามา
โอ้น้อยออกมาโอ้น้อยโฟน้อยออกโฟน้อยออก
เอาไหนออกเลยลูก
โอ้น้อยออก
อ้าว
น้อยออกมุกดา
ไม่ได้ออกอีกแล้วหรือว่าจะให้พี่แน่กับพี่หมิวไปฉุบกันว่าใครจะหา
เป็นก็ได้
หนูจะเป็นใช่ไหม
ก็อยู่ใครอยู่
โอเคเอานับ
คนหาปะหาปะ
เร็วโฟโฟจะหาไหม
อยู่กับพี่ อยู่กับใคร
ไม่รู้
พี่มุกมาอยู่กับพี่มุกโฟโฟกับน้องมุกจะเป็นคนหาพี่มุกจะเป็นคนหานับ1 ถึง 30
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 หาแล้วนะ
23 บอกก่อน ตะโกนก่อนโฟโฟตะโกนก่อนบอกอาหารแล้วนะ
หาแล้วนะ
ไปช่วยกัน
พี่หนูว่าหาตรงนี้ก่อน
ไปทางไหน ไป เอ๊ะเขาอยู่ไหนนะ เอ๊ะอยู่ไหนนะ หายไปไหนนะ จะเจอไหมตรงเนี้ย โฟโฟจะเจอไหมเราช่วยพี่มุกหาเร็วๆเอาไหนว่าเอา เราจะเจอไหม เราจะเจอไหมเอาเสียงตุ๊กกุ๊กอยู่ตรงไหน ดูดิ กุ๊กกุ๊กอ่ะกุ๊กกุ๊ก ไปเร็วไปเร็ว มือใคร มือใครเอาไปไหน พี่หมิวอยู่นี่พี่หมิวโดนหาเจออีกแล้วไปเดี๋ยว เหลือใครอีกเหลือพี่เน่พี่เน่อยู่ไหน
โฟเรียกพี่เดอยู่ไหนนะ
ไปไปสิมาฟ้องหาเลยลูก ระวังล้ม ไปเลย
ระวังล้ม
เขาชอบแอบหลังกระบะตลอด
เราไปดูอ่ะโฟโฟไปเร็วช่วยพี่มุกหาซิว่าพี่เน่อยู่ไหนนะ
ได้เสียงคนเดิน
อยู่ไหนอยู่ไหนเอา จะเจอไหมอ่ะไปดูซิ อยู่ที่ไหน
วันนี้ต้อง ไม่มีแสดงว่าหลังกระบะหนูแน่นอน
เอาไปเอา3คนหาคนเดียวจะเจอไหมอ่ะ วิ่งกันใหญ่แล้วนะคะตอนนี้ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เอา
ไม่มีอ่ะ
อ้าวพี่เน่หาไม่เจอแล้วทำไงอ่ะ
นี่พี่หรือว่ารอบบ้านตรงนี้
หาเจอเสียเดี๋ยวจะตั้ง
อาจจะเจอไหมล่ะเอาไปสิไป
ใคร
เอ้ยเดี๋ยว ไม่ได้แอบอะไรเลยอ่ะอยู่ตรงนู้นโอเคเจอหมดแล้วนะคะ
ไปกลับมา
ทีนี้เอาไงดี
พี่หมิวเป็นพี่หมิว
ตาสุดท้ายใครจะเป็น
อันนั้นออกอันนั้นออก
เอาโอน้อยออกโอน้อยออกเร็วโอน้อยออก
โอ้ยน้
น้อยออก
อยออก
ใครเป็น
มุกได้อีกแล้วอ่ะ
มุกได้แล้วนั้นพี่หมิวกับพี่เน่เป่าฉุบกันเพราะเหมือนกัน
ยิงชุบ
อ๋อ
พี่หมิวชนะ
พี่หมิวชนะ
พี่หมิวขอเป็นได้ไหม
อ๋ออันนี้ตานี้ใครชนะต้องเป็น <laughs> โอเคอ่ะพี่หมิวไปนับ1
เย้
ถึง 30ทุกคนแอบเร็ว
1
ไปเร็ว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 
3
อ้าวไปแล้ว
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
เร็วเร็ว รอน้องด้วยรอน้องด้วยมุก
18 19 20 21 22 23 24 25 26
โฟโฟไปเร็ว เดี๋ยวมาหากับพี่หมิว
27 28 29 30อ่ะโฟไปหาพี่กับพี่หมิว
อ่ะไปโฟโฟไปเป็นคนหาไม่ร้องหนีไม่ทัน
ไปพี่หมิวพาไปซ่อน
ไปแอบไม่ทันเกิดอาการงอน
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปหากันต่อนะคะ
น้องงอนน้องงอนไปดูดิ ดูดิอยู่ไหน เกิดอาการน้องโฟโฟงอนไปแล้ว
โอ้โห ก็รู้แล้วน้องมุกแน่นอน
ไหน ตกใจ เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาพี่เน่กันต่อนะคะ
ไม่รู้พี่เน่อยู่ไหนแต่ไม่บอก
น้องมุกรู้เหรอ น้องโฟโฟไม่ได้แอบเลยตะกี้เนี่ย
ข้ามสะพาน
ไปดูซิไปดูซิ นี่นะคะข้ามสะพานโอ้โหพาไปที่เร้นลับมากเข้าป่าเลย ไปดู
รู้แล้ว
น้องมุกไปแอบใบ้เหรอลูก วิ่งทั่วหมู่บ้านเลยนะคะตอนนี้ เจอไหม
ไม่เจอ
ไปดูดิ พี่เน่อยู่ไหนเอาพี่เน่อยู่ไหน
กระบะ
ไปดูดิอยู่หลังกระบะเหรอ เอาขนมหล่นแล้วพี่หมิว พี่หมิวมาตามนี่เลยลูก ไปน้องมุก นี่ ไป น้องแอบไม่ทัน เจอไหม
อีกแล้วอ่ะ
อ้าวหาพี่เน่ไม่เจออีกแล้วตะกี้นี้พี่เน่ยังหลบแบบว่าง่ายๆมากเลยนะ
น้องมุกไป
ไปช่วยกันสองคนอ่ะดูดิว่าใครจะหาเจอก่อน
พี่ว่าน้องพี่บอกว่าน้องมุกแน่นอน
ดูดิว่าจะหาเจอไหมแต่แม่เจอแม่เห็นแล้ว เอาเร็ว จะเจอไหมเอาเร็ว
ดูแล้วเห็น
ถ้าหาไม่เจอได้พี่หมิวเต้นไก่ย่าง เอา
อยู่แถวนี้ปะ
ไม่รู้แม่ไม่บอกห้ามบอกห้ามบอกกัน เอาดิสองคนน่ะพี่เน่เจอเปล่า
แม่บอกหนูหนูจะเป็น
อ่ะไม่รู้ บอกได้ว่าไม่ไกลไม่ใกล้ไม่ง่ายไม่ยาก
ตรงนี้เหรอ
ไม่บอกอ่ะเดินไปอีกเอาเดินไป เราจะไม่บอก น้องมุกไปถามน้าตาล ไปเร็ว
เฮ้ยแต่ว่าคุณแม่เดินทางนู้นสิคุณแม่
เอา อ่ะน้าตาลบอกแวบๆอ่ะ ไหน โอ๊ย เอามองไม่เห็น
ไปให้หน่อยอยู่ใกล้
ใกล้
คุณแม่อยู่ฝั่งเนี้ยพี่หมิวว่าต้องอยู่
อ่ะเอาซ้ายมือหาอย่างอ่ะบ้านปู่ต่อยเปล่า อ้าวไม่เชื่ออีกบ้านปู่ต่อยยังไม่หาเลย
เฮ้ย หรือว่า
อะไร
พี่เมย์มานี่
เอาไปเร็ว
รู้แล้ว มานี่ดิ
อยู่บ้านปู่ต่อยเปล่าไปดูดิ เอาไปดูดิอ่ะออกข้างนอกดีกว่า เหนื่อยอ้อมงี้อ้อมทางนี้ออกมาข้างนอก
ได้ยินเสียงพูด อ๋อ
อ่ะพี่หมิวมาอยู่ด้วยกันสิ
พี่เหมียวเมื่อกี้พี่เหมียวขยับกระถางปะคะ
ไม่ได้ขยับค่ะ
รู้แล้ว
อ่ะสองคนพี่น้อง
แต่ เมื่อกี้คุณแม่บอกว่าคุณแม่เห็นอะ
อ่ะ
เฮ้ย
แม่จะบอกว่าง่ายมากอ่ะ
เราไล่มาแล้ว
ไม่รู้ เอาจะเจอไหมอ่ะจะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวพี่หมิว
บ้านอยู่แถวๆนี้ใช่ไหม
เต้นไก่ย่างแน่เลยพี่หมิวอ่ะ อุ้ย <laughs> ดูดิ อยู่นี่ พี่แหนบอยู่ตรงเสาไม่มีใครเห็นเลยโอเคพี่หมิวเป็นไงสนุกไหมลูก
สนุกค่ะรอบสุดท้ายพี่หมิวก็หาช้าสุดนะคะ
ใช่พี่เน่แอบเก่งสุดนะคะสำหรับการซ่อนแอบในครั้งนี้
คืออะไรอ่ะหนูอยาก
ใช่ค่ะ
เป็นไงพี่น้องมุก
กินอ่ะอยากกิน
จะกินอะไรอีกแล้วโอเคนั้นเดี๋ยววันนี้ก็ต้อง
ขอตัวลาไปก่อนให้ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
มา